สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับผม คลิปนี้นะผมก็มารีวิว เก้าอี้นะครับผม เก้าอี้ที่เป็น ไม้หลุมพอนะครับผมที่เป็นแก่นไม้รากไม้นะครับผม ครับ ก็หลังจากที่ผมลงขายนะครับผมก็มี พี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับผมหลายท่านถามก็มานะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้จบเลยนะครับผมแล้วก็ลองชมดูนะครับถ้าสนใจก็ มาดูได้มาชมได้นะครับผม โดยมากนะผมเป็นงาน handmade ซึ่งผมทำเองทั้งนั้นนะครับผม <laughs> ผมก็หาไม้มาแล้วก็เอามาทำนะครับผมก็เวลาว่างผมก็จะทำนะครับ ก็มาชมชิ้นนี้นะครับผมครับ ชิ้นนี้นะผมก็เป็นไม้หลุมพอนะผมก็เป็นสองชิ้นนะผมประกบด้วยกันนะผมนี่คือชิ้นบนนะครับ วางอยู่แบบนี้นะครับเนี่ย นี่คือชิ้นบนนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูรอบๆก่อนนะครับชิ้นบน นี่นะครับ นี่คือชิ้นบนนะครับผม ครับนี่เป็นชิ้นบน ครับประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ชิ้นล่างนะผมชิ้นล่างซึ่งเป็นขานะครับผมนี่ครับชิ้นล่าง เป็นอย่างนี้นะครับผมนี่ครับ เป็นขา นี่ครับเป็นขา นี่ครับมันวางทับซ้อนกันอยู่อย่างนี้นะครับผมคือผมพยายามแต่งให้มันลงตัวนะครับผมลงตัวพอดีนะครับผมนี่นะครับ ก็ข้างล่างก็เป็นชั้นวางได้นะครับผมแต่ว่าก็ไม่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับผม อันนี้คือผมวางไว้นะครับผมวางทั้งสองชิ้นประกบด้วยกันนะครับผม ไม่ได้ยึดน็อตหรือยึดอะไรเลยนะครับผม วางไว้มันก็แน่นดีนะครับแต่ก็ถ้าเกิดว่า ลูกค้าสนใจนะครับลูกค้าสนใจที่ต้องการจะเอาไปใช้งานจริงนะครับผม เอาเป็นอย่างนี้ก็ได้นะผมงานดิบหรือว่าให้ผมทาสีให้ก็ได้นะครับผม ครับเป็นไม้หลุมพอทั้งชิ้นทั้งทั้งคู่นะครับผมก็คือข้างล่างก็เป็นไม้หลุมพอ ข้างบนก็เป็นไม้หลุมพอนะครับผมครับ เดี๋ยวผมจะวัดขนาดให้ดูนะครับผม ข้างบนนะครับนี่ครับชิ้นบนเนี่ยผมจะวัดตรงนู้นเลยนะครับผม นี่นะครับตรงนู้นมาถึงตรงนี้นะครับผม เรียกว่าความยาวทั้งอันเลยนะครับจากตรงนู้นนะครับ ยาวตรงนี้นะครับผมนี่ครับประมาณเมตรหกนะครับผม นี่ครับสุดก็คือยาวทั้งหมดนะครับจากนู่นมานี่นะครับ เมตรหกนะครับผมครับ ประมาณนี้นะครับความกว้างนะครับผมความกว้างก็จากตรงนู้นนะครับผม มาถึงตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ จากด้านบนตรงนู้นเลยนะครับนู่นครับนี่นะครับผมก็ อยู่ที่เมตรสามนะครับผมเมตรสาม ครับ ก็ไล่มาเรื่อยๆนะครับผมก็เล็กมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงตรงนี้นะครับผมตรงนี้น่าจะ โทษนะครับผม ตรงนี้เล็กสุดนะครับผมเล็กสุดก็อยู่ที่นี่ครับ หกสิบนะครับผมก็ถือว่า กว้างไม่ใช่น้อยนะครับผมระวังระยะห่างนะครับนี่ครับความสูงนะครับผมความสูง ประมาณห้าสิบนะครับผมห้าสิบกว่าๆนะครับผม ครับโดยมากนะครับผมโดยมากที่ผมทำนะครับผมผมจะเอาความสูงประมาณ สี่สิบห้า ห้าสิบประมาณนั้นนะครับผม นี่ครับมีน้ำอยู่ข้างในแล้วครับอันนี้ต้องออกให้เกลี้ยงนะครับผมครับ โดยมากผมจะทำความสูงประมาณห้าสิบห้า ห้าสิบอยู่ประมาณนั้นนะครับผมเพราะว่ามันเท่ากับเก้าอี้มาตรฐานทั่วไปนะครับผม ครับ คือสองชิ้นประกบกันนะครับผมก็เป็นงานแฮนด์เมดที่ผมทำเองนะครับผม อันนี้ก็ตั้งอยู่หลายเดือนแล้วเหมือนกันครับคือผมมองว่าอย่างนี้นะครับผมอ่ารากไม้ตอไม้เนี่ยครับผมมันมีมูลค่ามันมีคุณค่าในตัวของมันนะครับผม ไม่ว่าเราจะตั้งตากแดดตากฝนหรือยังไงก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับผม มันไม่ผุไม่เปื่อยไม่ไม่ไม่นี่อยู่แล้วนะครับผมเพราะว่ามันทนอยู่แล้วนะครับผม โดยธรรมชาติของรากไม้ตอไม้นะครับผม ครับทีนี้ครับถ้าเกิดว่าเราต้องการเอาไปใช้งานแบบแบบมีสองอย่างนะครับผมก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนชอบนะครับผมบางคนก็ ชอบแบบนี้เลยนะครับผมบางคนก็ชอบไม่ลงสีนะครับผม ทาลงสีหรือว่าลงเงานะครับผมเพื่อความสวยงามนะครับผม แต่สำหรับส่วนตัวผมแล้วนะผมงานที่ผมใช้ทุกชิ้นเลยครับผมในบ้านนะครับผม ผมจะไม่ลงสีลงเงานะผมเพราะว่า ไม้เนี่ยครับมันเย็นนะครับผมมันเย็นเวลาเรานอนเนี่ยมันจะซับเหงื่อซับอะไรนะครับผมมันจะเย็นมากนะครับผม ผมชอบมากนะผมเวลานอนบนไม้เพราะว่ามันมันให้ความเย็นนะครับผม ครับทีนี้ถ้าผมใช้เองนะครับผมผมก็จะ อ่าไม่ลงสีนะครับผมผมจะเอาเป็นงานดิบแบบนี้ครับไปใช้ครับ ครับ ที่ใช้ในบ้านนะครับผมก็มีอยู่หลายชิ้นเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าบ้านผมนะครับผมน้ำท่วมบ่อยมากนะครับผม แต่ว่าก็ได้ท่วมไม่นานนะผมท่วมไม่นานมันก็หายไปแต่ว่า ถ้าเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นแบบไม้อัดนะครับผม มันพองน้ำนะครับผม มันพอมันพองน้ำนะครับผมไปหมดเลยนะผมหักพังหมดเลยครับผมตอนหลังผมก็เลย เอางานที่ผมทำเนี่ยไปใช้ในบ้านเองนะครับผมทั้งโต๊ะทั้งเก้าอี้ทั้ง เตียงนอนนู่นนี่นั่นก็จะเป็นไม้ที่ผมทำเองหมดเลยนะครับผม ครับมันทนมากนะผมทนมากอยู่ได้เป็น เป็นร้อยปีนะครับผมถ้าเราไม่ได้ไปสับไปทำเผาไฟอะไรเงี้ยครับ ก็สามารถใช้ได้กันยาวๆครับผม ครับก็มาดูได้นะครับผมชิ้นนี้นะครับผมครับแล้วก็ มีชิ้นนะครับผมมีชิ้นที่ผมกำลังจะทำนะครับผมแต่ยังไม่เสร็จทีนะครับผมขึ้นโครงร่างไว้ก่อนนะครับ นี่ก็เป็นโต๊ะนะครับนี่ครับ โต๊ะนี้ก็น่าจะยาวประมาณสัก สามเมตรกว่าๆนะครับผม กว้างก็ประมาณหนึ่งเมตรนะครับผมครับ ก็เป็นสองชิ้นนะครับนี่ครับขานี่ขานะครับผม อันนี้แผ่นนะครับผม ครับก็ไม่ได้ประกอบขัดก็ทีครับผม ก็มาวางล่างไว้ก่อนนะครับผม <coughs> พอเราได้แบบนี้แล้วนะผมต่อไปเราก็ขัดขัดลงสีนะครับนี่ครับ ใช้เวลาหน่อยนะผมว่าผมทำคนเดียวนะครับผมกว่าจะ เสร็จได้แต่ละชิ้นนะครับใช้เวลานานนะครับผมใช้เวลานานก็เป็นบางทีก็เป็นเดือนๆนะครับผมเพราะว่า บางอาทิตย์ผมก็ไม่ว่างบางอาทิตย์ผมก็ว่างผมก็จะทำนะครับผม นี่ก็เป็นแผ่นนะแต่ว่า ไม่ได้ใหญ่มากนะครับผม นี่ก็เป็นแผ่นหลุมพอนะครับผมอันนี้ก็ขัดตั้งไว้นี่น่าจะเป็นประมาณสักสองสามเดือนได้แล้วนะครับผมดำปีละ ขัดตั้งไว้เฉยๆครับไม่รู้ยังหาขาหรือห้าส่วนประกอบไม่ได้นะครับผม ก็คือต้องให้มัน balance กันนะครับผมการทำชิ้นงานแต่ละอย่างครับแต่ละชิ้นนะครับผม ครับนี่ครับนี่คือที่ทำงานผมนะครับ วันหยุดผมก็จะทำนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ขอขอบคุณมากนะครับผมพี่ๆน้องๆที่ติดตามกันครับสวัสดีครับ